มีเซอร์ไพรส์ประกาศรายชื่อ สิบสี่ วอลเลย์บอลหญิงไทย ชุดลุย เอ วี ซี คัพ สองพันยี่สิบสอง วันนี้ สิบแปด สค หกสิบห้า สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทั้งหมด สิบสี่ คน และเจ้าหน้าที่ทีมที่จะเข้าร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี พี เอ็น วี เอฟ คัพ สองพันยี่สิบสอง ณ กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งทีมลูกยางสาวไทยจะลงสนามแข่งขันเป็นรายการที่ สาม ของปีต่อจากการคว้าเหรียญทองซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนาม และวอลเลย์บอลชั่นลีกที่สร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบไฟนอลก่อนคว้าอันดับ แปด ได้ที่ประเทศตุรกี รายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจำนวน สิบสี่ คน และเจ้าหน้าที่ทีมที่จะเข้าร่วมทำการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี คัพ สองพันยี่สิบสอง มีดังนี้ มือเซต หนึ่ง พรพันธ์เกิดปราด สอง สิริมา มานกิจ ตัวรับอิสระ สาม ปิยนุชแป้นน้อย สี่ สุภัตรา ไพโรจน์ บอลเร็ว ห้า หัตถยา บำรุงสุข หก จรัสพร บรรดาศักดิ์ เจ็ด ทิชากร บุญเลิศ แปด วัชริยานวลแจ่ม เก้า ชัชชุอร โมกศรี สิบ สศิภาพร จันทวิสูตร สิบเอ็ด คัทลี ปิ่นสุวรรณ สิบสอง สุทัตตาเชื้อวูหลิม บีหลัง สิบสาม พิมพิชยา กกรำ สิบสี่ ธนัชชา สุขสด ผู้จัดการทีม อัจฉริยะแว่นรำ หัวหน้าผู้ฝึกสอน ดนัย ศรีวัชรเมธากุล ผู้ฝึกสอน ชำนาญดอกไม้ ผู้ฝึกสอน ณัฐพงษ์ เกษาพันธ์ แพทย์ประจำทีม วิทวัฒน์ เจนบุญไทย กายภาพบำบัด ทิพรัตน์ แก้วใส หมอนวดประจำทีม สุจิตรา ขันสอน เทรนเนอร์ พิมวัฒน์ บุญจันทร์ โดยทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะออกเดินทางในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเที่ยวบิน ที จี หกร้อยยี่สิบ เวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้า นาที ไปถึงท่าอากาศยานนานาชาติมะนิลาสาธารณรัฐฟิลิปปินส์เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้า นาที เวลาท้องถิ่น และจะเดินทางออกจากท่าอากาศยานนานาชาติมะนิลาสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเที่ยวบิน ที จี หกร้อยยี่สิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้า นาที เวลาท้องถิ่น ถึงกรุงเทพเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา ทั้งนี้วอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี คัพ สองพันยี่สิบสอง จะแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์มีทีมเข้าร่วมทั้งสิ้น เก้า ทีมประกอบไปด้วยฟิลิปปินส์ เกาหลีใต้ จีน เวียดนาม อิหร่าน ญี่ปุ่น ไทย ไต้หวันและออสเตรเลีย ซึ่งทีมสาวไทยจะลงเล่นนัดแรกพบกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเวลา สิบห้า นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และ ดับเบิลยู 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 ดอท สามหก ดอท คอม